ดูผลงานของบรรดานักเทนนิสดาวรุ่งของไทยเรากันบ้างค่ะ อย่างผลงานของธรรม์ พันธราธรนะคะ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติค่ะ วันนี้เป็นการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติเก็บคะแนนสะสมอันดับเยาวชนโลกนะคะ เป็นระดับ J60 รายการ GSB ITF Junior World Tennis Tour เป็นสัปดาห์ที่ 1 ค่ะ จัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีนนทบุรีนะคะ ชายเดี่ยวรอบ 16 คนสุดท้าย ผลงานของธรรม์ พันธราธรดาวรุ่งไทยมือ 4 ของรายการ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ เอาชนะโจอาคิมมิก้ากุณาวันมือ 15 ของรายการจากอินโดนีเซียไป 2 เซตรวด 6-3 6-1 นี่เลยค่ะ คนนี้เลยหมวกสีขาวนี่คือน้องธรรม์ พันธราธรนะคะ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศจะไปเจอกับฟรินโคเวนทรีเซียลส์มือ 8 ของรายการจากออสเตรเลีย
ส่วนอีกคู่ในรอบเดียวกันนะครับนักเทนนิสไทยมือ 11 ของรายการปวรปรัชงั่นบุญศรีจริงๆชนะเฉินควนถิงมือ 7 จากไต้หวันไปก่อนเซตแรกครับแต่ปรากฏว่ามาตีเสียเองนะฮะใน 2 เซตหลังแล้วก็สุดท้ายแพ้ไปน่าเสียดาย 1-2 เซต 6-2 1-6 และ 6-7 ไทเบรก 4-7 ครับ ก็เลยหยุดเส้นทางไว้ที่รอบ 16 คนสุดท้าย
ค่ะ